สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับในช่วงครูโน๊ตพาสวบครับพี่น้องมื้อนี้ก็มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำป่าครับพี่น้องตำป่าถาดบักใหญ่เลยพี่น้องกับกล้วยหอมตำป่าข้าวกินกับข้าวเหนียวนำนะครับเนาะกินตำป่ากับข้าวเหนียวลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดอันนี้ก็แคบหมูคือเก่านะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ตั้ง <laughs> ตั้งโต๊ะใหม่ครับพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดลองเบิ่งซื่อๆนะครับเพี้ยตำป่านะครับเบิ่งโลดตำป่าเพิ่นสิใส่ใส่หอยนะแหน่นะครับเนาะใส่หอยใส่ขนมเส้นใส่หยังแหน่นะครับอันนี้เป็นกล้วยหอมเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่อยากนำบ่ครับกล้วยหอมกับตำป่ากินตบท้ายซื่อดอกบ่ได้บ่ได้กินพร้อมตำป่าดอกครับพี่น้องนะครับกินกินตอนท้ายมันซื่อๆนะครับเนาะก็อ่าบ่รู้ว่าภาพสะดุดบ่นะครับเนาะพี่น้องเนาะที่จริงก็คันว่าบ่ออนสดมันมันก็มันก็ออนบ่อั่นบ่ได้หลายนาทีแหมพี่น้องมันก็บ่ได้คุยกับพี่น้องโดนนะครับก็เลยจำเป็นต้องออนสดนะครับถ้าบ่ออนสดกล้องโทรศัพท์โน๊ตมันมันบันทึกได้แค่บ่กี่นาทีนะครับเนาะก็เลยจำเป็นนะครับอ่าพี่น้องนะครับฝากพี่น้องทางอ่าช่องแฟนเพจนำนะครับเนาะครูโน๊ตลูกอีสานนะครับฝากพี่น้องเข้าไปกดไลก์กดแชร์นะครับให้แหน่นะครับเนาะทางแฟนเพจทาง Facebook นะครับครูโน๊ตลูกอีสานนะครับพี่น้องอ่ามามาครับพี่น้องเนาะทักทายนะครับเนาะสวัสดีนะครับเนาะอ่าสวัสดีนะครับทักทายพี่ๆนะครับที่เข้ามานะครับเนาะอ่ามามาครับมานะครับบ่ายสามแล้วนะครับเนาะอยู่เมืองไทยนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามบ่รู้ว่าภาพสะดุดบ่นะครับมามามากินกันเลยนะครับเนาะมื้อนี้เอานี่ออกก่อนพี่น้องโอ้อืมมันเคียงพี่น้องว่ะนะครับทักทายพี่อ่าพี่ที่อ่าที่เปิ้ลนำพี่ปูนำนะครับพี่เพ็ญนำนะครับเนาะเอออาหารเช้าอั่นที่นี่พอดีเนาะพี่ปูเนาะอาหารเช้าพี่ปูพอดีนะครับอ่ากล้องบ่ค่อยชัดแม่นบ่ครับอาจจะเป็นนำคุณภาพเน็ตนำเนาะครับเนาะอาจจะเป็นนำเน็ตนำเพราะว่าเน็ตเน็ตบ่เร็วครับมื้อนี้นะครับกล้องก็เลยอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับขออภัยหลายๆนะครับอืม พี่น้องเอ้ย มันบอกว่าการสตรีมขาดช่วงว่าซั่นพี่น้อง อ่าพี่ปูบอกว่าบ่ได้เบิ่งโดนว่าซั่นว่า เตรียมตัวไปหาหมอบ่ครับพี่ก็เจ็บฟันเนาะพี่เนาะบ่เป็นหยังนะครับเนาะว่าคุยกันในช่วง ตอนแลงก็ได้นะครับพี่ คุยกันตอนแลงก็ได้นะครับ ทักทายพี่น้องหลายๆคนนำนะครับเนาะ เดี๋ยวสิหามุมกินข้าวมาอยู่พี่น้อง แกะแคบหมูก่อนครับ อยากกินแคบหมูไปนำ ทักทักทายพี่ไอ้หน่อยนำนะครับเนาะมารายงานตัวบ่ได้พ้อกันโดนเลยนะครับพี่หน่อยเป็นจั่งใดครับสบายดีบ่น้อเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะพี่หน่อยเนาะ จำได้ครับจำได้พี่หน่อยว่าหายไปหลายมื้อจำได้บ่ จำได้คือเก่านะครับเนาะพี่น้อง ที่แรกว่าสิซื้อ ซื้อตำส้มตำมื้อซื้อครับ ว่าสิซื้อส้มตำแล้วซื้อขนมจีนเอาแต่ว่าบัดนี้เพิ่นขนมจีนเพิ่นเบิดนะครับข้าวปุ้นเบิดก็น้องเลยซื้อ สั่งตำป่าเลย แซ่บนะครับร้านนี้ สามสิบบาทพี่น้อง ตำป่าสามสิบบาทนะครับ กินพี่น้องกินข้าวกันแล้วบ่น้อเนาะ มากินนำกันนะครับเด้อ มื้อแลงก็สิออนสดอีกคือเก่าล่ะครับมื้อแลงก็ออนคือเก่านะครับ ครับพี่ปูว่าหมุนอีกแล้วเห็นบ่ครับพี่ อ่ะ หน้าที่มันสาดนิดหน่อยนะครับนี่พี่เนาะขออภัยหลายๆนะครับพี่ปูนะครับ อ๋อพี่ปูบอกว่ากล้วยนี่กินกินได้ทุกมื้อก็ดีเห็นบ่ครับ กินได้ทุกวันเพราะว่าสุขภาพนำแม่นบ่ครับพี่แล้วก็บักม่วงเนาะ อ่าบักม่วงนะครับอ่าพี่ปูไปแล้วนะครับมาบ่เป็นหยังนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่ก็รอคุยกันในช่วงในช่วงแลงก็ได้เนาะครับเนาะพี่ปูเนาะเจอกันในช่วงตอนแลงนะครับถ้าเน็ตบ่ช้าหรือว่าถ้าน้องบ่ติดธุระอิหยังนะครับก็สิออนได้นะครับ ปัดโธ่เนาะ <laughs> เอามาฝากเลยเด้อ <laughs> นี่นี่พอดีเนาะกำลังกินนี่นะครับส่งมาให้แหน่พี่หน่อย <laughs> ส่งทางกันช่อง YouTube แล้วเนาะเรา พี่หน่อยว่า ได้สตอมาหลายคักว่าซั่นพี่น้องอื้อบ่เป็นตาแซ่บแท้เนาะสตอก็ยังอยู่เดะครับแต่โนลืมเอามาใส่มื้อนี้ เพราะว่ามันบ่ได้ตำใส่กันครับ เบิ่งอยู่ในคอมภาพคือทรงมืดแท้พี่น้องมันมืดบ่ครับ มืดบ่พี่น้องเบิ่งมืดบ่ อยู่ในโทรศัพท์มันคือชัดอยู่ครับ อืม นะครับก็เลย มันสิขาดตอนนกก็เลยตัดสินใจออนสดไปเลยนะครับพี่อ้ำพอดีก็ได้เว้ากับพี่น้องพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งอยู่นะครับเนาะ พี่อ้ำกินข้าวแล้วบ่ครับนี่ เพราะว่า โทรศัพท์เนาะมันแค่ สิบหกจิกนะครับ เอาเอาสามสิบสองจิกก็แพงโพดเนาะครับเนาะ <laughs> พี่เพนว่าเห็นแล้วหิวหลายๆครับพี่มามามาครับคันบ่คันมากินนำกันบ่ทันก็ไปซื้อมากินครับกินมันกินพร้อมกัน อืม พี่อ้ำว่ากินแล้วกินกับซุปหน่อไม้แม่นบ่ครับป๊าด นอกนอกว่าสิซุปหน่อไม้หลายมื้อ สะดุดอีกแล้วพี่น้องหมุนอีกแล้วเริ่มรำคาญอีกแล้ว เผ็ดเผ็ดแห้งมื้อนี้ใครอยู่มีกล้วยซอยครับ อือหือ ซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ ว่าสิซุปกินหลายมื้อแล้วล่ะ หั้งบ่ทันมีเวลาซื้อในงามมาแล้วนะครับมื้อนี้ ซื้อในงามมาแล้วเรียบร้อย พี่อันพี่หน่อยว่า พี่หน่อยว่า หิวแล้วว่าซั่นว่าไปหาซื้อแนวกินไปไปครับพี่ไปนะครับทักทายพี่กัลยานำนะครับเนาะเกือบบ่ทันเนาะกินข้าวว่าซั่นว่า เน็ตซ่าแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ บ่รู้พี่น้องสิฟังรู้เรื่องบ่นะครับ มามาครับพี่ พี่กัลยานะครับเนาะ เผ็ดครับเบิดบ่เนาะ อืม บ่ไหวแล้ว กล้วยหอม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ซอยได้ก็คือ นมจืดเขาว่าเราได้ยินแต่เขาเจ้าว่านะครับนมจืดก็ซอยเผ็ดได้ ซอยลดความเผ็ดได้นะครับ อืม จังน้ำเก็บเอา พี่อ้ำบอกว่า บ่มาได้จั่งใดว่าซั่นว่า อั่น ที่ว่าเป้บ่ได้จุดธูปหาบ่มาได้จั่งใดจุดจน อั่น หัวล้านว่าซั่นว่า ว่าโนดว่าอยู่ว่าดวงอาทิตย์คือมีดวงเดียวหนึ่งคือเป็นร้อนร้อนแท้วะเนาะ <laughs> เว้าหยอกเว้าหัวไปซั้นล่ะเนาะพี่อ้ำเนาะ อ่า เป้ว่าดีจ้า ยังยังเป้ยังบ่แต่งยังบ่แต่ง <laughs> ลืมลืมว่าเป้บอกว่าเมื่อคืนนี้เป้ว่าธูปดอกใหญ่มันจุดได้โดนแปดชั่วโมงพู้นเนาะ เลาเลยนั่นเลย <laughs> ไอ้อำเลยจนหัวล้านว่าติ อืม เนาะ น้องเพ็ญถามว่า ปกติโนดซื้อ อยู่ อยู่หอแม่นบ่ครับ อยู่ อยู่หอโนดซื้อกับข้าวหรือว่าเฮ็ดเอาเนาะ บางทีก็ บางทีก็ซื้อครับ บางทีก็เฮ็ดเอา ถ้าบ่ทันก็ซื้อนะครับ อย่างเช่นตำจั่งซี้ เราอยากตำอยากหยังก็ ก็ต้องได้ซื้อครับ เพราะว่าบ่มีบักหุ่งเฮ็ดนะครับ บ่มีบักหุ่งเฮ็ดกิน ซื้อเอาเร็วกว่าง่ายกว่านะครับเนาะ เทิงเครื่องมันก็หลายพร้อมนะครับ ทักทายพี่ อ่า นฤ อ่า นฤดวงทองนำนะครับเนาะพี่เนาะ เป็นตาแซ่บเนาะว่าซั่นว่าแซ่บแซ่บครับพี่มามาครับมา มากินนำกันนะ มากินนำกันครับมา แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ แบบว่ามากินอัน กินหลอกกันคักบ่ายสามทรมานหิวซั่นว่านี่ล่ะ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ข้าวเช้ากินเที่ยงข้าวเที่ยงกินบ่ายสาม <laughs> ข้าวแลง มื้อแลงกินหยังน้อเนาะมื้อแลงได้หยังกินน้อเนาะ ที่มาข้าวเหนียวไว้อยู่พี่น้อง ถ้าคิดพ้อดอกว่า เหลือแต่บักเขือเทศแล้วบัดนี้ เขือเขือบ่กิน ไม่กินเฮ็ดจั่งใดก็บ่กินพี่น้อง กินกล้วยก่อนครับ งานนี้ต้องขอบคุณกล้วยเลยช่วยได้ ทักทายพี่ประชานำนะครับเนาะทักทายพี่ประชานำผ่านมาให้จำกลัวลืมว่าซั่น <laughs> บ่ลืมแน่นอนนะครับเนาะ บ่ลืมครับบ่ลืม บ่ลืมพี่น้องเป็นเด็ดขาดนะครับเนาะ จั่งใดก็บ่มีทางลืมนะครับ อืม พี่น้องเอ้ย บ่เคยกินเผ็ดปานนี้ครับ ปกติบ่กินเผ็ดจั่งซี้ อื้อ เบิดกล้วยไปสามหน่วยแล้ว เนาะ อิ่มแล้วบัดนี้ พี่กัลยาบอกว่า เอื้อยก็กินข้าวคือกันว่าซั่นว่า กินกับนึ่งปลาตะเพียนแม่ไข่ปลาโธ่ ตาแซ่บนะครับนึ่งปลาตะเพียนแม่ไข่เนาะกินกับอั่น ตำแจ่วเนาะครับเนาะแจ่วบองก็ได้ แจ่วแจ่วพริกสดก็ได้นะครับเนาะแซ่บนะครับกินกับลวกผัก ผักหวานผัก ดอกแคไปจั่งซี้แหมครับโอ๊ยเว้าแล้วอยากเลยพี่น้องเอ้ยนะครับไปซื้ออยู่บิ๊กซีซะบ่มื้อนี้เนาะโลละหกสิบเก้าบาทนะครับอยู่บิ๊กซี ปลา มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนปลา อ่าหลายๆอย่างนะครับหลายๆชนิดนะครับหลายๆอย่าง <laughs> พี่อำบอกว่าบ่ลืมดอกปักอันปักชื่อสักชื่อใส่หน้าผากไว้แล้วว่าซั่นว่า แม่นแล้วเนาะหน้าผากเพิ่นมีหม้องสักหลายเนาะแม่นบ่ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวซื่อเด้อครับเด้ออย่าเครียดให้น้องให้นุ่งเด้อ <laughs> นะครับ คิดอยากกินนั่น คันสิซื้อปลาทูมานะครับ ซื้อปลาทูมาว่าสิป่น ก็คิดหาผักนึ่งหาหยังอยู่นะครับเนาะพี่น้อง คิดหาผักนึ่งหาหยังอยู่นะครับ ทักทายพี่แซนดี้นำนะครับเนาะ ทักทายพี่แซนดี้นำนะครับ หวัดดีทุกคนว่าซั่นว่าพี่แซนดี้ว่านะครับ ทักทายนำนะครับเนาะพี่ <laughs> พี่ประชาเอิ้นพี่อำอันว่าณเดชน์แล้วบัดนี้เนาะ ว่าณเอิ้นว่าณเดชน์ว่าซั่นว่า เอาแล้วโนเดชน์พี่ประชาเอิ้นว่าจั่งใดนี่ <laughs> อยากมีฉายาคือจั่งดาราเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทรงคือแท้ดอกพี่น้องนะครับ มื้อนี้ตั้งโต๊ะสูงแหน่ มื้อหน้าก็สิตั้งต่ำคือเก่าล่ะครับ อืม บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับ ลองเบิ่งซื่อๆนะครับมื้อนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ เน็ตก็หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ขออภัยหลายๆ ขออภัยกับเรื่องเน็ตหลายๆนะครับมื้อนี้ เพราะว่า แต่ว่าแดดก็ออกอยู่เด้พี่น้อง มันเกิดจากบ่รู้นะครับ หลายอย่างนะครับ หลายอย่างหลายแนว เน็ตช้าแหน่ เขาอาจสิลึงดึงเน็ตแหน่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ ที่จริงมันเป็นของส่วนรวมเนาะ ก็ ก็บ่สมควรที่สิเฮ็ดดอกนะครับ ก็แทนที่สิเกรงใจคนอื่นแหน่ เพราะว่าก็ อืม จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่อำบอกว่า บ่มีหม้องจอด อั่น เฮลิคอปเตอร์อย่ามาง้อเด้อว่าซั้นว่า <laughs> มันพอปานอั่นจอดเฮลิคอปเตอร์ได้พู้นติ อั่น พี่อำน่ะเดะ หน้าผากหั้นนะ <laughs> เว้าใส่หัวเนาะพี่อำก็ได้เนาะ หาเงินซื้ออยู่ หาเงินซื้อเดี๋ยวสิไปอาศัยดอกเด้อพี่อำเด้อ เดี๋ยวสิไปอาศัยจอดดอกครับเด้อ <laughs> เม้ย พี่ประชาบอกว่านกกระเคนผู้พุ่มว่าซั้นว่า โอ๊ย ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ เอาไปเลยหนึ่งไลค์นะครับ เอาไปเลยหนึ่งไลค์ <laughs> เอาหลายไลค์บ่ได้นะครับเนาะ เอาหลายไลค์บ่ได้นะครับ <laughs> พี่ประชา พี่อั่นอำว่าอั่นเอิ้นณเดชน์พู้นติว่าซั้นว่า ชูมือขึ้นแล้วหมุน <laughs> อ๋อ อ่าน อ่านสลับกันแล้วพี่น้องนะครับ อย่ามาตั๋วกันเด้อ ขึ้นอีกเด้นี่ <laughs> อย่าลอยเด้อล่ะพี่อำ อย่าลอยเด้อล่ะ ลอยขึ้นบ่ล่ะ <laughs> เป้บอกว่าหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนร้องเพลงติ หมุนอีหลีนะครับเที่ยวหมุนเที่ยวหมุนเที่ยวหยุดอยู่นี่แหละครับตอนนี้เที่ยวหมุนเที่ยวหยุดอยู่เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เที่ยวหยุดเดี๋ยวก็หมุนหยุดแล้วก็หมุนอยู่นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องทนเบิ่งทนฟังเอานะครับ ทนทนกันไปเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินนะครับยังบ่ชินอีกบ่เป้ <laughs> เป็นตลอดนะครับ เดี๋ยวก็ชินนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับพี่น้อง อ่า กล้วยกล้วยอ่ากล้วยสิบห้าบาทเด้นี่ครับพี่น้องเราซื้อสิบห้าบาท หวีหนึ่งสิบห้าบาทนะครับเพิ่นก็อาจจะรับมาจักสิบบาทนี่แหละครับอยู่ตลาดเช้านะครับ พอดีได้แนวมากินแก้ เผ็ดพอดีนะครับ ทักทายพี่พิชยานำนะครับเนาะ ครับผมเจริญอาหารนี่เด้อครับพี่ แม่จมละแม่ว่ากินหลายๆเดี๋ยวก็อ้วนว่าซั่นว่า <laughs> ออกกำลังกายเอาพี่น้องมื้อนี้ชวนหมู่ไปออกกำลังกายบ่มีผู้ใดตอบจักคนพี่น้องเอ้ย ไปแล่นผู้เดียวกัน จั่งใดอยู่นะครับเนาะ แต่นี่ก็นี่มันก็บ่ายสามกว่าสิสี่โมงแต่ว่า อาจจะไปแล่นก็ได้พี่น้องอาจจะไปแล่นก็ได้นะครับทำมันเนาะถ้าบ่มีเวียกอิหยังเนาะอาจสิไป อยากไปอยู่นะครับเพราะว่าบ่ค่อยได้เบิ่งเนาะติดธุระแม่นบ่ครับพี่อำเป็นหยังคือบ่ค่อยได้เบิ่งยามมื้อแลงเลยนะครับมีบางมื้อเนาะที่ได้เบิ่งแม่นบ่ครับยากลูกบ่ <laughs> น่าสิยากลูกแม่นบ่ครับอือฮึ นะครับ พี่น้องสิฟังรู้เรื่องบ่ล่ะน้อบัดนี้เนาะเน็ตก็ได้เนาะโอ้ย จักสิว่าจั่งใดครับพี่น้องเอ้ย น่าเบื่อแรง โอ้ย พี่น้อง เน็ตหมุนเริ่มหมุนคักแล้วครับพี่น้องเน็ตหมุนคักหมุนแน่ละ ฟ้าวเอาหายาดมไว้เด้อพี่น้องเด้อวินเด้อ หมุนอีกแล้วโอ้ย พี่น้อง เน็ตช้าแล้วครับเน็ตช้าแล้วจักเป็นอิหยังบัดนี้แฮ่งช้าคักกว่าเก่าแฮ่ง พี่ประชาบอกว่าถ้าบ่ไปวิ่งก็กลิ้งอยู่นั่นล่ะว่าซั่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เน็ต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  ขออภัยหลายๆครับพี่น้อง เน็ตบ่ไหวอีหลีครับมื้อนี้ เอาไปเลยบัดนี้พี่น้องเน็ต เห็นบ่ พี่อ้ำบอกว่า <laughs> การออกกำลังกายที่ อั่น มีประสิทธิภาพที่สุดคือการนอน อั่น ซันเข่าเด้อว่าซั่นว่า แม่นแท้บ่พี่อ้ำ แม่นแท้บ่ครับ อันนี้สาระแม่นบ่ <laughs> สาระของแท้บ่ครับพี่อ้ำนี่นะครับ ทักทายพี่แป้งนำนะครับเนาะ แล้วก็ทักทาย อ่า พี่วิสุดานำนะครับ กินอิหยังว่าซั่นว่า กินตำป่า เน็ตไปแล้วครับ เน็ตไปแล้ว เน็ตไปแล้วนะครับ จักหน่อยก็ไปแล้วล่ะนะครับ คนก็ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อนะครับ มันรู้สึกว่าสิช้าแรง ช้าแรงมากๆเลยครับพี่น้องตอนนี้ พี่น้องฟังบ่รู้เรื่องก็ โนก็บ่อยากเว้านะครับ มันก็น่ารำคาญนะครับเนาะ ถ้าฟังบ่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าเดี๋ยวจั่งคุยกันตอนแลงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับ รู้สึกว่าบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง เน็ตมันทำลายซะเหลือเกินนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ พี่อ้ำบอกว่าจะต้องหาครูมาออกนำกันเด้อว่าซั่นว่า แสดงว่าไร้สาระแน่นอนเลยเรื่องนี้ <laughs> แม่นบ่ครับพี่อ้ำไร้สาระแน่นอนเลยแม่นบ่ครับ ทักทายพี่ อ่า คนผู้ไทยสกลนำนะครับเนาะ คนผู้ไทยไทยสกล มาทันอยู่ครับ แต่ว่าเน็ตช้าแรงครับเนาะ มาทันแต่ว่าเน็ตช้าแรง ทักทายอันนี้นำนะครับ ทักทายพี่เทียมจันทร์นำนะครับ เน็ตช้าแรงครับตอนนี้ คืออยากคุยกับพี่น้องอยู่ แต่ว่าเน็ตช้านะครับ มันฟังบ่รู้